ทีนี้เรามาต่อข้อที่สิบเอ็ดนะคะ ข้อที่สิบเอ็ด ครูเอาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ตัดกับสิบสองได้เท่าไหร่คะ
ได้สิบสองครับ
ได้สิบสองเนอะได้สิบสองนะคะ แล้วก็ เอ กำลังเก้าตัวนี้ไปทำอะไรกับใครได้บ้าง
อ่า แบบ A กำลังห้าครับ
อ่าไปทำกับ A กำลังห้านะคะ ซึ่งมันทำอะไรกันอยู่อ่ะ ก็ต้องดูด้วย มันทำอะไรกัน
หารกัน
คูณหรือมันหารกันเอาหารกัน
หาร
ถ้าหารกันเอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันคะ
มาลบกันครับ
ลบกันนะคะ โอเค ตัวนี้ครูคิดแล้วครูตัดทิ้งไปก่อน ต่อไป B ค่ะ B ตัวนี้มีใครมาทำอะไรกับมันได้บ้าง
B กำลังอ่า B กำลังห้าครับ
ตัวนี้เนาะ แล้วมันทำอะไรกันอยู่อ่ะ
หารกันครับ
มันหารกันให้เอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันคะ
มาลบกันครับ
ลบกันนะคะ โอเค ต่อไป ตัวนี้คิดแล้วตัดทิ้งไปก่อน ลบสิบตัวนี้กับสามสิบตัวนี้นะคะ ตัดกันได้ไหมคะ
ตัดตัดได้ ได้ครับ
ดูนะคะ โอเคนะคะ มาต่อนะ ถึงตรงนี้ลบสิบกับสามสิบมันทำอะไรกันได้ไหมคะลบสิบกับสามสิบเนี่ย
อ่าหารกันครับ
อ่า มันตัดกันได้เนาะ เอาอะไรมาตัดคะ
ครับ เอาสิบครับ
เอาสิบมาตัดข้างบนจะได้เท่าไหร่เนาะ
หนึ่งส่วนสามครับ
แล้วลบล่ะหายไปไหนอ่ะ
ลบอ๋อ
ได้เท่าไหร่คะ
ลบหนึ่งส่วนสามครับ
อ่า มันต้องได้ลบหนึ่ง นะคะอ่ะต้องได้ลบหนึ่งนะ ส่วนสามนะคะอ่ะตัวส่วนกูเขียนยาวๆเลยแล้วกัน นะคะ จะได้แบ่งกันชัดเจน อ่า ลบหนึ่งส่วนสามนะคะ โอเค ทีนี้ C ตัวนี้มีใครมากระทำกับมันได้ไหมคะ C กำลังสองอ่ะ มีไหม
ที่
มีไหมคะ
ไม่มีครับ
ถ้าไม่มีเราก็เขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ นี่มัน C ยกกำลังสองก็เขียน C ยกกำลังสองไว้เหมือนเดิมนะคะ อย่าไปตัดมันทิ้งนะ มันไม่มีใครมาทำอะไรกับมันก็ก็อยู่เฉยๆสบายๆนะคะ โอเค ทีนี้มาเรียบเรียงหน่อยนะคะ ครูเห็น สิบสองกับสามเนี่ย ตัดกันได้อีกไหมคะ สิบสองกับสามอ่ะ สิบสองตัวเนี้ยกับสามตัวเนี้ย
ตัดได้ครับ
ได้เท่าไหร่คะ
ตัดได้ครับ ได้สี่ ครับสิบสองได้สี่สามได้หนึ่งครับ
ตัวนี้ อ่า โอเคค่ะทีนี้ครูก็เห็นว่าลบหนึ่งตัวเนี้ยมันสามารถที่จะไปคูณกับสี่ได้เนี่ยเพราะว่ามันเรียงกันแบบนี้หมายถึงการคูณนะคะเนี่ยอันนี้ครูเขียนไฝให้นิดนึงจะได้รู้ว่ามันคือการคูณนะคะ อ่ะลบหนึ่งเนี่ยไปคูณกับสี่เนี่ยได้เท่าไหร่คะ
ลบสี่ครับ
อ่าสองตัวนี้นะอ่าก็เลยได้ลบสี่นะคะโอเคครูจัดการพวกตัวเลขเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะได้ลบสี่ออกมานะคะจัดการเรียบร้อยแล้วต่อไปครูก็ไปดูตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะตัว A เนี่ย A เนี่ยยกกำลังเก้าลบห้า เก้าลบห้าได้เท่าไหร่คะ
อ่าได้สี่ครับ
ได้สี่นะคะ คูณอยู่กับ b b ยกกำลังสองลบห้า สองลบห้าได้เท่าไหร่คะ
หนึ่งอ่า b ยกกำลังลบสามครับ
ลบสามนะคะแล้วก็ c ค่ะเพราะว่าตัวนี้ครูคิดแล้วนะ c ยกกำลังสองมันไม่มีอะไรทำอยู่แล้วก็เขียน c ยกกำลังสองเหมือนเดิมแต่ว่า ตัวไหนที่มันเลขชี้กำลังติดลบคะ
b ยกกำลังลบสามครับ
ครูต้องทำยังไงกับมันคะ
กับเศษเป็นส่วนครับ
โอเคครูก็เดี๋ยวขอแยกมาตรงนี้นะ ครูแยกเป็นกับเศษเป็นส่วนตรงนี้นะคะ แยกมาเลย ตัวอื่นเนี่ยเขาไม่ต้องทำอะไรเขาก็อยู่ที่เดิมนะคะเนี่ยนะคะ ครูแยก b ยกกำลังลบสามออกมากับเศษเป็นส่วนนะคะจะได้หนึ่งส่วน b ยกกำลังสาม จากนั้นนะคะครูก็เอาเศษคูณเศษเอาส่วนคูณส่วนนะคะจะได้ ลบสี่ a ยกกำลังสี่ c ยกกำลังสองเพราะว่ามันคูณกับหนึ่งมันก็ได้ตัวเดิม นะคะแล้วก็ตัวส่วนเนี่ยหนึ่งคูณ b ยกกำลังสามได้เท่าไหร่คะหนึ่งคูณ b กำลังสาม
ได้ b ยกกำลังสามครับ
ใช่ค่ะหนึ่งคูณอะไรก็ได้ตัวนั้นนะคะเพราะฉะนั้นครูก็เลยตอบแบบนี้ค่ะเป็นผลสำเร็จเป็นผลสุดท้ายนะคะลบสี่ a กำลังสี่ c กำลังสองส่วน b กำลังสามนะคะ ต่อไปข้อที่สิบสอง ข้อที่สิบสองเอาสีไหนดีเอาสีนี้แล้วกัน อ่าข้อที่สิบสองนะคะเยอะเลยนะเป็นข้อสุดท้ายของเรา นะคะ อืม ครูจะเอาสาม มาตัดกับสามสิบค่ะได้เท่าไหร่คะสามตัดกับสามสิบ
ได้ อ่า หนึ่งส่วนสามครับเออหนึ่งส่วนสิบครับ
ได้หนึ่งส่วนสิบเนาะอ่าได้หนึ่งส่วนสิบนะคะเขียนไว้ก่อนนะคะจากนั้นครูจะเอา หกตัวนี้ตัดกับลบสิบแปดตัวนี้ค่ะ ได้เท่าไหร่คะ
หนึ่งส่วนสามครับ
อ่าก็จะได้หนึ่งส่วนลบสามไม่ใช่หรอ
ออกครับ
หนึ่งส่วนลบสามนะ ทำไมครูถึงทำตัวเลขก่อนนะคะเพราะว่าจริงๆเราทำตัวเลขก่อนหลังหรืออะไรก็ได้นะคะแต่เวลาที่เราเรียงครูบอกแล้วว่าเวลาที่เราเรียงเราต้องเอา ตัวเลขอะขึ้นก่อนตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ครูก็พยายามจัดการตัวเลขให้มันเสร็จก่อนแล้วค่อยไปดูตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะมันก็จะได้ง่ายนะคะแยกเป็นประเภทประเภทไปนะคะมันจะเยอะแค่ไหนเราก็ค่อยๆทำเนาะมันจะเยอะกว่านี้ก็ค่อยๆทำนะคะไม่ต้องรีบทำนะ ทำตัวอักษรภาษาอังกฤษก่อนได้ไหมครูได้นะคะแต่เวลาที่นักเรียนมาเรียงเนี่ยเสร็จแล้วนักเรียนต้องเรียงเอาตัวเลขขึ้นก่อนนะคะ อ่าต่อไปตัวอักษรภาษาอังกฤษนะตัวแปรของเรานะคะ ก็ ไล่ไปทีละตัวค่ะ x ตัวนี้ก่อนค่ะ x ตัวนี้มันยกกำลังอะไรอ่ะ
ยกกำลังสอง n ครับ
อ่า x มันยกกำลังสอง n อ่ะพวกพวกสอง n มาอีกแล้วนะคะแต่ก็ไม่ต้องสนใจไม่ต้องกลัวนะคะมันก็เหมือนที่เราเคยทำ ยกกำลังสอง n มันมีตัวไหนอีกนะที่มาทำกับมันมันมีตัวไหนที่ฐาน x เหมือนกันกับมันหรือเปล่านะ
a x x ยกกำลังห้า n แล้วก็ x ยกกำลังสอง n อีกครับ
อ่าตัวนี้กับตัวนี้มันทำอะไรกันคะ
มันคูณกันครับ
อ่าเพราะมันอยู่ข้างบนเหมือนกันมันก็เลยคูณกันถ้าคูณกันเราเอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรกัน
มาบวกกันครับ
มาบวกกันนะคะ แต่อย่างที่หนูบอกคือครูมันมี x อีกตัวหนึ่งนะอยู่ด้านล่างมันทำอะไรกันอ่ะกับด้านล่าง
หารกันครับ
ถ้าหารกันครูต้องเอาเลขชี้กำลังมาทำอะไร
มาลบกันครับ
อ่าครูก็ต้องเอาไปลบ ห้า n ถูกไหมคะ ตัวบนเนี่ยมันมันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันแต่ว่าข้างล่างเนี่ยมันเป็นหารครูก็ต้องลบด้วย ห้า n นะคะลบด้วยตัวข้างล่างนะคะ อ่ะผ่านค่ะต่อไปอ่ะครูขีดทิ้งก่อนว่าคิดแล้ว x เนี่ยคิดแล้วคิดแล้วคิดแล้วต่อไปเหลือ y ค่ะ y มี y ตัวนี้กับ y ตัวนี้แค่สองตัว มันทำอะไรกันอยู่คะ
หารกันครับ
มันหารกัน ถ้ามันหารกันให้เราเอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันคะ
มาลบกันครับ
ให้เอาเลขชี้กำลังมาลบกันนะคะ
มาลบกัน
ก็จะได้ y ยกกำลังสอง m ลบ สี่ m นะคะเห็นไหมคะแบบเนี้ย ครูทำจากที่มันเยอะๆนะคะครูทำให้มันเหลือแค่นี้นะคะมันก็จะเริ่มดูง่ายขึ้นแล้วนะ จากนั้นเราก็ค่อยๆจัดการทีละตัวหนึ่งคูณหนึ่งเป็นอะไรคะ
หนึ่งครับ
เป็นหนึ่งนะคะอ่ะส่วนด้วย สิบคูณลบสามได้เท่าไหร่
ลบสามสิบครับ
ได้ลบสามสิบนะคะนี่คือตัวข้างล่างนะต่อไปคูณอยู่กับ x ยกกำลังสอง n บวกสอง n ลบห้า n สอง n บวกสอง n ได้เท่าไหร่คะ
สี่ n ครับ
ได้สี่ n สี่ n มาลบห้า n ได้เท่าไหร่คะ
ลบลบหนึ่ง n ครับ
อ่าเก่งมากนะคะ ได้ลบหนึ่ง n แต่ว่าเขาไม่นิยมเขียนเลขหนึ่งนะคะ เราก็ไม่ต้องเขียนก็ได้ แต่เรารู้ว่ามันมีเลขหนึ่งอยู่หน้าเลขอยู่หน้า n นะคะ โอเค ตัว x เสร็จแล้วเห็นไหมคะแป๊บเดียวเอง ต่อไป y ค่ะ y สอง m ลบสี่ m ได้เท่าไหร่คะ
อ่าลบสอง m ครับ
อ่าก็ได้ลบสอง m นะคะ ทีนี้ x ยกกำลังลบ n กับ y ยกกำลังลบสอง m เนี่ยนะคะ เลขชี้กำลังมันติดลบครูต้องทำยังไงกับมันคะ
กับสี่เป็นส่วนครับ
โอเคนะคะครูต้องกลับเศษเป็นส่วนนะลูก อ่าตัวนี้เขียนไว้ก่อนค่ะ ครูทำไมบางทีครูเขียนส่วนยาวครูเขียนส่วนสั้นได้เหมือนกันนะคะ ได้เหมือนกันเพราะว่าความหมายก็คือเอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะ ทีนี้ครูจะกลับ x ยกกำลังลบ n มาเป็นหนึ่งส่วน x ยกกำลัง n เห็นไหมคะพอกลับเศษเป็นส่วนแล้วเลขชี้กำลังมันก็ไม่ติดลบแล้วนะคะ คูณกับ y ยกกำลังลบสอง m ครูก็กลับเศษเป็นส่วนเหมือนกันค่ะ ก็เลยได้ y ยกกำลังหนึ่งส่วน y ยกกำลังสอง m นะคะเห็นไหมคะกลับเศษเป็นส่วนแล้วเลขชี้กำลังก็จะไม่ติดลบนะคะ จากนั้นเราก็เอาเศษคูณเศษเอาส่วนคูณส่วนได้เลยนะคะ เศษคูณเศษอ่าเศษคูณเศษมีค่าเป็นเท่าไหร่คะ
อ่าหนึ่งครับ
หนึ่งค่ะ เพราะว่าหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งยังไงก็ได้หนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวส่วน มันมีตัวไหนที่คูณอะไรกันได้ไหมคะเนี่ยมีไหมคะ
อ่า ลบสามสิบคูณ x คูณ y ครับ
อ่ะก็มันก็คูณอะไรกันไม่ได้ก็ติดไว้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือลบสามสิบ x ยกกำลัง n y ยกกำลังสอง m ติดไว้แค่นี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ